พาส่องการเข้าบริการศูนย์ครั้งแรกไม่แพงอย่างที่คิด สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
อิงค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะพามาส่องนะคะ เช็คระยะที่ศูนย์บริการ ISUZU ไม่แพงพร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ เพื่อให้คุณประหยัดกว่าจึงช่วยคุณจ่ายนะคะสำหรับรถกระบะนะคะอ่าช่วยจ่าย ห้า ครั้ง มูลค่านะคะ แปดร้อย บาท ห้า ครั้งอืม
อืม
สำหรับ New X นะคะอ่าคูปองส่วนลดตรวจเช็คระยะนะคะ มูลค่า แปดร้อย บาทจำนวน สิบ ครั้งนะคะ
คุ้มค่าบำรุงรักษานะคะที่ถูกกว่าที่คิด เฉพาะว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพียงครั้งแรกนะคะ ระยะทางนะคะ หนึ่งหมื่น กิโล เครื่อง หนึ่งจุดเก้า และเครื่อง สามพัน นะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบหก บาท
อ่า อันนี้คุ้มมากเนาะทั้ง
คุ้มมาก
ไม่ว่าจะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือ สามจุดศูนย์
เขาให้ครั้งแรกอืม
อ่าแค่ เก้าร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้น ต่อไปถ้าเป็น
ต่อไป
สองหมื่น โลล่ะ
ถ้าเป็น สองหมื่น โลนะคะ ก็จะขึ้นมานิดนึง เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ก็จะอยู่ที่เพิ่มขึ้นมานิดนึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
อืม
แปดสิบสอง บาทค่ะ
อ่ะ แล้ว Isuzu ของเรานะคะ ก็จะมีส่วนลดให้นะคะ ตามระยะกิโลนะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสนกิโลนะคะ ก็จะมีไปเรื่อยๆ แต่ส่วนลดเราก็ยังคงมีให้กับลูกค้า Isuzu ของเรานะคะ เดี๋ยวอิงจะให้จ๋าแปะให้นะคะว่าแต่ละหมื่นกิโลเนี่ย ค่าใช้จ่ายเครื่อง หนึ่งจุดเก้าแล้วก็สามจุดศูนย์
มันจะเพิ่ม
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับสมาชิก Isuzu ยิ่งเข้ายิ่งคุ้มนะคะ พร้อมรับสิทธิประโยชน์มากมายในการเข้าศูนย์เช็คระยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าอะไหล่สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดแบตเตอรี่
อืม
หกร้อย บาท ส่วนลดยางสูงสุด สองพันสี่ร้อย ฟรี ตรวจเช็คระยะ แปด ระบบเลยนะคะอ่าสำคัญควบคุม สามสิบ รายการ แล้วก็มีการขยายรับประกันตัวรถเพิ่ม แต่อันเนี้ยคือถ้าสามารถลูกค้าสามารถโหลดนี่เลย แอป My Isuzu
มา จะสูนะคะ
เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว Isuzu ของเรานะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายได้ในแอปพลิเคชันนี้เลย
ใช่
อ่ะ นั่นแหละ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาส่องนะคะ แล้วก็มาดูการเข้าศูนย์เช็คระยะกันบ้างเนาะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่ายังไงอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามพวกเราสองคนได้เนาะในช่อง EJ ค่ะ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาค่อยมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะนำสาระดีๆอะไรมาพามาส่องกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ